ข่อยก็หมู่เดียวกันกับอีต้อยนั่นล่ะ อืม
อ้อ
จำบ่ได้บ่ข่อยไปให้เจ้าอยู่เรื่อยอยู่อยู่เฮือน เอาไปกินอยู่เฮือนในบ้านจำบ่ได้บ่
จำบ่ได้แหล้ว
อ่า
ที่แต่ว่าเอามานี่ล่ะมากินให้กินจั่งซี้เที่ยหนึ่ง
เอออยู่นี่เที่ยนึงแล้วแต่อยู่บ้านก็หลายเทื่ออยู่
เออ บ่
เออเจ้านั่งอยู่หน้าบ้านก็ขนมปังให้เด้อ
บักหลาเป็น ลูกไผก่อนล่ะหึ
ลูกยายบี
โอ้
ยายบียายบียายบีแม่ตุคูณ
เออ ลูกอีบี้หันเนาะบ่ได้แท้
แม่น้องปลาดังแม่ยายบีกับน้องปลาดัง
เออเออเออน้องอีดังนั่นล่ะ
เออเออ
เออ ขอบใจหลายๆหล่าเอ้ย
สบายดี บ่เป็นหยังพอบ่เป็นหยังครับ
อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุข
ครับผมครับ
ตลอด ให้เห็นลูกเห็นหลานพู้นล่ะ
ขอบคุณครับ ครับไปก่อนพอ
เออไปซะ
ครับผม
ว่าสิมาเอาไม้หยังดอกมันหั้น
อย่าลงไปเด้อมันจะขึ้นบ่ได้
เออเลย
เข้าไปเอาทางหุ่นมามอทางหมองมันบ่มี
เออ
บ่มีคู่บ่มีคลองบ่มีหยังนี่
เออ
ลงไปเดี๋ยวมันจะขึ้นบ่ได้อันตราย เดี๋ยวเกิดตกเกิดหยังอีกอันตรายเนาะ ไปก่อน